إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah วันนี้อยากที่จะสั่งเสียตัวของผมเอง และพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่าง จากทุกสื่อต่างๆที่จะนำไปสู่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ ถือเป็นวันหนึ่งที่เรานั้นได้มีโอกาสใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนที่มีความจำเริญ เราจะต้องขอบคุณ กับโอกาสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ เพราะไม่ใช่ทุกชีวิต จะได้พบกับเดือนที่ประเสริฐที่สุดเว้นแต่บุคคลเหล่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์เท่านั้น ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เดือนเหล่านี้ถือเป็นเดือนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เจาะจงในหลายเดือน แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเจาะจงเดือนรอมฎอนถือเป็นเดือนแห่ง ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเนื่องจากว่า บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะฉวยโอกาสในเดือนเหล่านี้ ด้วยกับวิธีการ ในหลักการศาสนา ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นแบบอย่างเอาไว้ ไม่แปลกใจ ที่เหล่าบรรดาผู้ศรัทธา มุ่งมั่นในการอ่านอัลกุรอาน มุ่งมั่นในการยืนละหมาดในยามค่ำคืน หรือรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเนื่องจากว่าเดือนเหล่านี้ถือว่าเป็นเดือนที่ผู้ศรัทธานั้นจำเป็นที่จะต้องเก็บเกี่ยว และกระทำเพื่อให้เกิดความคุ้นชินในเดือนต่อไป พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งในความสำคัญของเดือนรอมฎอนนั่นก็คือ เดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอัลกุรอาน เดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แจกแจง แนวทาง และสิ่งที่มาแยกแยะระหว่างสัจธรรมและความเท็จ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาสวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน เดือนรอมฎอนนั้นถือเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา และเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติ และเป็น คำที่ชี้แจงแจกแจงอย่างชัดเจนอย่างชัดถ้อยชัดคำ จากแนวทางต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานในอัลกุรอาน และถือเป็น อัลกุรอานถือเป็นฟุรกอนที่จะมาแยกแยะสัจธรรมและความหลงผิด ประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ถือว่าเป็นประโยคที่มีความสำคัญ จนกระทั่ง ท่านจิบรีล อะลัยฮิสสลาม ได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับตัวของท่านเองเพื่อที่จะ สอนเพื่อที่จะเรียนใน ช่วงของเดือนรอมฎอน ดังที่มีรายงานจากท่านอับดุลลาห์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัจวะดันนาสวะกานะอัจวะดุมายะกูนุฟีรอมฎอนฮีนะยัลกาฮุจิบรีล ปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้ที่ ขมักเขม้น เป็นผู้ที่ทะเยอทะยาน เป็นผู้ที่ใจบุญเป็นทุกอย่าง ที่จะ น้อมนำการศึกษาอัลกุรอานที่ท่านจิบรีลได้มาหาท่าน ในช่วงของเดือนรอมฎอน ท่านเหมือนกับคนที่ปลื้มปิติ เป็นบุคคลที่ปลื้มปิติที่สุดเพราะเนื่องจากว่าเดือนรอมฎอนนั้นถือเป็นเดือนที่มีค่า ประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หาก เราไม่ได้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะไม่รู้สึกถึงความปลื้มปิติในเดือนรอมฎอน เพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าจิบรีลวะกานะจิบรีลยัลกาฮุฟีกุลลิไลละตินมินรอมฎอน เพราะเนื่องจากว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้โอกาส ในการศึกษาในการเล่าเรียนในการทบทวนอัลกุรอานทุกๆคืนของเดือนรอมฎอนขณะที่เจอจิบรีลฟายุดาริซูฮูอัลกุรอาน ท่านจิบรีล ได้มาหาท่านนบีเพื่อที่จะสอนเพื่อที่จะทบทวนอัลกุรอานเพื่อที่จะอ่านอัลกุรอาน ฟัรรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮีนะยัลกาฮุจิบรีน อัจวะดุบินค็อยริมินัรรีฮิลมุรซะละห์ เมื่อ บุคคลหนึ่งได้ทบทวนอัลกุรอานได้อ่านอัลกุรอานได้ศึกษาอัลกุรอาน แม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านก็จะเพิ่มพูนด้วยกับความใจบุญ ท่านก็จะเพิ่มพูนด้วยกับความขมักเขม้น ในการเสียสละความดีงามต่างๆยิ่งไปกว่าการที่บุคคลหนึ่งรอคอย น้ำฝนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือ ลม ที่โชยลงมา เพื่อที่จะเป็นสัญญาณหนึ่งว่าใกล้จะถึง ช่วงเวลาของฝนตกนี่คือความปลื้มปิติพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือความรู้สึกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิบนุรอญับ เราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า ด้วยกับ โองการและก็หะดีษ ท่านได้กล่าวว่าอันอิกซารุมินัตติลาวะห์ไลลันฟีรอมฎอน ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ส่งเสริมให้เรานั้นกระทำอย่างมากมาย ในการอ่านในการทบทวนอัลกุรอาน อันเนื่องมาจากว่าหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสที่รายงานถึงความรู้สึกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่มาเจอท่านญิบรีลอยู่ทุกคืน ดังนั้นท่านได้กล่าวว่าวะฮาซายะดุลลุอะลาอิสติฮบาบินอิกซาร์มินัตติลาวะห์ฟีรอมฎอนไลลันฟะอินนัลไลละตังกอติอูฟีฮินอัชชวากินวะตัจตะมิอูฟีฮินฮุมัม วะยะตะวาตะฟีฮิอัลกัลบุวัลลิซานอะลาตะดับบุรกะมากาลตะอาลาอินนะนาชิอะตัลไลลิฮิอะชัดดุวะตะวะอักวะมุกีลาอยู่ในซูเราะตุอัลมุซัมมินโองการที่หก ท่านอิบนุรอญับท่านได้กล่าวว่า หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบ่งบอกถึงว่าให้เรานั้นหมั่นที่จะอะไรมาก ในการอ่านอัลกุรอาน เน้นให้มาก มีความทะเยอทะยานในการอ่านอัลกุรอานให้มากในช่วงของเดือนรอมฎอนเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางคืน เพราะกลางคืนนั้น มันเป็นช่วงที่เหมาะเจาะ การงานทั้งหมดที่มันยุ่งเหยิง มันก็จะหมดหายไป และความทะเยอทะยานต่างๆมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ลิ้นของเราที่สามารถที่จะเปล่งอ่านอัลกุรอาน ด้วยกับความตั้งมั่นตั้งใจด้วยกับการใคร่ครวญต่ออัลกุรอานดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าแท้จริงการลุกขึ้นในช่วงกลางคืนนั้นส่งผลต่อจิตใจ อย่างเข้มแข็ง และช่วยให้คำพูด ช่วยให้ หัวใจของเขา มีความขมักเขม้นมีความคิดที่จะใคร่ครวญในสิ่งที่ตนเองนั้นอ่าน นี่คือโองการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ให้เรานั้น ได้หมั่นในการทะเยอทะยานในการขมักเขม้นในการอ่านอัลกุรอาน มีคำพูดของท่านอิบนุลกัยยิม เราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า บรรดาผู้ที่ถือศีลอด ใครคือผู้ที่ประเสริฐที่สุด ท่านได้กล่าวว่าอัฟดอลูอะฮลุกุลลิอามัลินอักซารุฮุมฟีฮิซิกรลิลลาฮิอัซซะวะญัล ท่านได้กล่าวว่า ใครก็ตาม ที่เขาประพฤติการงาน ไม่ว่าการงานใดก็แล้วแต่ และเขารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ฟะอัฟดอลุสซุวามอักซารุฮุมซิกรลิลลาฮิฟีซอมิฮิม การที่บุคคลหนึ่งถือศีลอด การที่เขาจะประเสริฐที่สุดนั่นก็คือการที่เขาจะต้องรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงการถือศีลอดของเขา ท่านอิบนุรอญับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าว ในช่วงของเดือนรอมฎอน เป็นช่วงที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงเปิดความเมตตา เพราะชั้นฟ้าแผ่นดิน มันเอื้ออำนวยให้บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการกระทำความดี สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺถูกเปิดนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกปิด ชัยฏอนถูกล่าม สิ่งที่จะมาอำนวยความสะดวกแก่ผู้ศรัทธานั่นก็คือการแสวงหาความดีการกระทำความดีในช่วงของเดือนรอมฎอน ท่านอิบนุรอญับท่านได้กล่าวว่าวะลัมมากะซุรัตอัสบาบุลมัฆฟิเราะห์ฟีรอมฎอนกานัลลซีตะฟูตุฮุลมัฆฟิเราะห์ฟีฮิมะฮรูมันฆอยะตุนฮิรมาน เมื่อสาเหตุต่างๆของการอภัยโทษเนี่ยมีมากในช่วงเดือนรอมฎอน ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ในช่วงของการถือศีลอดของเขา เขาคือผู้ที่ถูกกีดกันจากความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะให้เรา อย่าลืมการรำลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร วันละหนึ่งร้อยครั้งและใครที่มากไปกว่านั้น เขาก็จะประเสริฐที่สุด ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้น รำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่ว่าสภาพใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าสภาพที่เรานั่งอยู่ไม่ว่าสภาพที่เรา ขับรถ หรือทำงาน อย่าลืมการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะคนที่ไม่มีสตังค์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เขาจะรุดหน้าด้วยกับการกล่าวการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างจากอะห์ลุดดุซูดที่เขามีทรัพย์สินที่จะทุ่มเทในการ ซื้ออาหารละศีลอดแต่เราพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างน้อยๆการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรหรืออย่างน้อยๆให้เรากล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้มันคือพลานิสงส์ที่เรานั้นจะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฟะอานีวะอียากุมมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม